การเวียนว่ายตายเกิด สมุทัยนะครับ หรือเหตุกฎเกิดทุกข์นะครับ ในอริยสัจสี่ข้อที่สองนะครับ ก็เป็นบทบัญญัติที่ พุทธองค์ได้บัญญัติไว้ นะครับ เป็นหัวใจเป็นหัวใจของอริยสัจสี่นะครับ ก็มีดังนี้นะครับ อวิชชาเป็นปัจจัย ทำให้เกิดสังขารทั้งหลาย สังขาร เป็นปัจจัย ทำให้เกิดวิญญาณ วิญญาณ เป็นปัจจัย ทำให้เกิดนามรูป นามรูป เป็นปัจจัย ทำให้เกิด สลายตนะ สลายตนะ เป็นปัจจัย ทำให้เกิด ผัสสะ ผัสสะ เป็นปัจจัย ทำให้เกิด เวทนา เวทนา เป็นปัจจัย ทำให้เกิดตัณหา ตัณหา เป็นปัจจัย ทำให้เกิดอุปทาน อุปทาน เป็นปัจจัย ทำให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัย ทำให้เกิดชาติ ชาติเป็นปัจจัย ทำให้เกิดชรา ชราเป็นปัจจัย ทำให้เกิดมรณะ เมื่อ ชีวิต ใกล้จะพังความตายใกล้จะมาถึง ชีวิตใกล้จะสิ้น อกุศลกรรมบทสิบ หรืออนุสัย ความเคยชิน ที่ เป็นทุกข์ ที่ ชินต่อ อกุศล ในการดำเนิน ชีวิต ที่ต้องอาศัยปัจจัยสี่ นั่นก็คือกายกรรม ก็มีฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม วจีกรรมก็มี พูดจา คำหยาบ ลามก ส่อเสียด เพ้อเจ้อ ใส่ความ พูดให้เขาแตกกัน หรือพูดโกหก มโนกรรม เบียดเบียน อยากให้เขาทะเลาะกัน อยากให้เขาแตกแยกกัน ริษยา ไม่อยากให้คนอื่นได้ดีกว่าตนเอง โลภมากอยากได้ทรัพย์สินของผู้อื่น มีความเห็นผิดๆที่ผิดทำนอง ของธรรม อกุศลกรรมบทสิบ ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ช่วงที่ ชีวิตสิ้นกายพังความตายมาถึง และก็ลมหายใจสุดท้ายก็เกิดขึ้น นั่นคือความตายมาถึง ท่านยังอยู่ในอกุศล ในช่วงลมหายใจสุดท้าย นั่นคือ ที่อยู่ใหม่ นั่นคือภพและชาติ ที่ท่านจะไปเกิดหรือไปอุบัติ ในทุคติวิบากนรก อันนี้คือกฎการเวียนว่ายตายเกิด ที่พุทธองค์ได้ส่ง สอนเราในเรื่องอริยสัจสี่ข้อที่สองนะครับ สมุทัยเหตุเกิดทุกข์หรือกฎ การเวียนว่ายตายเกิด